เย็ดเค อ่าสวัสดีครับผู้ชมครับอยู่ในเกม Friday Night Funkin' เสียงโคตรดังเลย โอเค วันนี้มาเล่น mod เซมไปอะ ใช่ฮะ นี่อะไรนะ Control Change Mod มี mod ของเซมไปแป๊บนึงนะ สักครู่ โอเค ตอนนี้อยู่ใน mod ของเซมไป week หก ใช่ครับ แต่เป็นเวอร์ชัน HD ดูนี่จะเป็นยังไงเวอร์ชัน HD รอไป นี่ เอช ดี ภาพพื้นหลังคือแม่ง HD จริง เป็นโอ้โหน่ารักมากเลยคือด้านหลังอะ โอเค อันนี้น่าจะปกติเนาะโอเค มาเซมไป นี่รูปหล่อของเรา เด็กเด็กกตาโตตีกะดีกะดีดีโนมาริโอนาดิกะกะดี เอฟ ซี เอฟ ซี เซมไปด้านหลัง เอฟ ซี ใช่ เอฟ ซี เยเด เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เซมไป เตเตตีเตดีเตดีเตเตปบะโตตีกะดีกะดี มาริโอเตเดเดเอาพลาดไปตัวหนึ่งสองตัวแล้ว จำได้พลาดตัวหนึ่ง ท่อนไหนไม่รู้ โน้ตมันแบบมันขึ้นช้านะครับ มันก็เลยแบบ พลาดเยอะนิดไม่ค่อยชินอ่ะเออ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งเพลงฮะ น่าเสีย อันนี้น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ก็ไม่ต้องแปลอะไรมาก งั้นก็จัดไปเลยเพลงที่สอง สึกภาพพื้นหลังเป็นภาพนิ่งแล้ว หน้าเปลี่ยนไปเสียไป หน้าเปลี่ยนไปจริงๆ โกรธขึ้น อะ เต็มไปเวอร์ชัน เอช ดี หล่อขึ้นนะเนี่ย โอ้ my god ร้องไห้ทำไมโกเฟน กดพลาดเองนะ ก็พลาดไปสิบครั้งมันร้องไห้วะ กูกดแค่แบบพลาดแค่สองตัวสองตัวสองสามตัวก็ร้องไห้แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาบอกให้พลาดสิบครั้งมันจะร้องไห้นะ อันนี้พลาดไปกี่ตัวก็ร้องแล้ว เนี่ย อ๋อ น่าจะพลาด นี่ไงสิบครั้งพอดีร้องไห้ อันนี้ก็ปกติดี ไม่มีอะไร นี่ไง อันนี้ โอ้โห เอ้า นี่ทำไมเซนไปเป็นอย่างงี้วะ บั๊กเหรอ นี่ เวอร์ชัน เอช ดี ดูน่ากลัวขึ้นนะเนี่ย เอ้ยกระแตกกระแตก อันนี้อัพตอนบ่ายสองนะจ๊ะ นะฮะ เดี๋ยว hardcore ลงตอน อัพตอนอัพตอนบ่ายสองเหมือนกันนะฮะ ดูน่ากลัวมากเลยหน้าเหมือนแบบ หน้าเหมือนคนแก่ๆกันไปเลยเซมไป วิญญาณเซมไป อืม สุดยอด เข้ามา เออ ใกล้จบเพลงแล้ว แต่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 โอเคจบไปแล้วครับเพลงของวีคเซมไป คะแนน สองแสนคะแนนฮะโอเคก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วีคของ mod เซมไป HD นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใครอยากจะไปโหลดเล่นนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ